แบงซี่ครับเศรษฐวุฒิยอดสุวรรณครับ
นินนะคะ จุฑามาศอริยประพลค่ะ
นายจิรันกันทาปวง ชื่อเล่นน้องปีใหม่ครับ
My name is Joel, and I am with Team KOMKOM.
เคยเป็นแชมป์ประเทศไทยประเภทลู่สามปีติดครับ แล้วก็ถนนเราก็มีไปแข่งทัวร์บ้างครับ ก็มีพวก Tour of Thailand ทัวร์แบบแถวแถวบ้านเราก็เป็นแบบอาเซียนก็จะมีทัวร์ฟิลิปปินส์อินโดนีเซีย เคยไปแคนาดาบ้างครับ
ถ้าเป็น ranking ก็ก็เคยได้ที่หนึ่งแล้วก็ที่สองแต่ว่าทำเวลาได้ค่อนข้างดี สอง ชั่วโมง สามสิบแปด นาทีค่ะ ติด top five ของผู้หญิงทั้งหมดที่เคยปั่นขึ้นอินทนนท์ค่ะ
ชิงแชมป์ประเทศไทยครับ ได้เสื้อขาวครับ แชมป์ ซี เอ็น ครับ สนามหนึ่งที่กาญจนบุรีครับ แล้วก็ได้แชมป์อินทนนท์ด้วยครับ แล้วก็มาอีกที่หนึ่งก็อุดรธานีครับ งานเรือแถบครับ ได้เสื้อขาวครับ แล้วก็เสื้อลายจุดเจ้าภูเขาครับ
So the Tour de France is the top, the absolute top for cycling. It's a very hard event. It's a multi-day event. And of course, everyone who joins any level of bicycle event or race, one day they might dream, wow, what is the Tour de France like?
เขาจัดมาทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ปีแล้วครับ เขาเริ่มจัดตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสาม ครับ เป็นมหกรรมกีฬาที่จัดอย่างยาวนานมากครับ เกือบ สาม อาทิตย์ครับที่ใช้เวลาปั่นกัน
มีนักปั่นจากทั่วโลกครับไปแข่งครับ แล้วก็มีการแข่งที่แบบโหดมากครับ
อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด stage สามพัน เกือบเกือบ สี่พัน กิโลเมตรครับ
The more you learn about cycling, maybe the more you cheer about Tour de France, and the more you realize, man, these guys and girls are crazy.
งานเรือแถบก็เปรียบเสมือน Tour de France ของมือสมัครเล่นครับ
คนแบบปกติที่ไม่ใช่โปรครับ สามารถเข้าไปร่วมได้ครับ
แล้วก็หาตัวแทนแต่ละประเทศอันดับ หนึ่งถึงสาม ได้โควต้าไปแข่งที่ Tour de France ครับ
ก็เป็นโอกาสที่ดีของเมืองไทยแล้วก็ของนักปั่นทั่วไปเนี่ยค่ะได้ได้มีสิทธิ์ที่เราจะสามารถไปแข่ง Tour de France ในไทยเพื่อที่จะชิงรางวัลเพื่อที่จะไปฝรั่งเศส
ทางคมคมครับได้ส่งนักกีฬาเข้าไปแข่งเลอแท็บประเทศไทยครับทุกปีครับ
วางแผนว่าจะเอารางวัลกันให้ได้ทั้งสามคนครับ จะให้ผมเอาเสื้อขาวครับ แล้วผมบอกว่าอยากได้เสื้อ เค โอ เอ็ม ด้วยครับ คือเจ้าภูเขาครับ
วันนั้นแข่งกัน หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลครับ ก็อาจจะเป็นเบรกออกไปตอน เค โอ เอ็ม แรกครับ แต่วันนั้นโชคดีที่มีพี่อเล็กมาปั่นด้วยครับ
พี่อเล็กช่วยลากก่อนที่จะเอา เค โอ เอ็ม ครับ พอไปถึงเกือบเข้าเส้นแล้วครับ ผมพี่แบงค์กับคุณโจก็ไปก่อนสองคนครับ ผมก็อยู่กลุ่มหลัง
พอไปถึงสักเกือบเกือบร้อยกิโลเราก็จะทำเกมโดยการเราเราต้องหนีออกไปให้ได้ คนนึงก็ได้ สองคนก็ได้ แต่วันนั้นผมสามารถหนีออกไปกับครูโจได้สองคนครับ ปีใหม่ก็จะอยู่กับกลุ่มหลังไม่ต้องทำงานละ เพราะว่าสองคนที่มากับเราเขาต้องทำงานไล่ผมกับครูโจ ส่วนน้องปีใหม่ก็รอ sprint อย่างเดียวซึ่งก็ตามแผนครับ
ผมก็อยู่กลุ่มหลังแล้วก็มา sprint ผมได้ที่สามครับ
ผมกับครูโจก็เก็บหนึ่งสองได้ครับ ส่วนทีมหญิงก็มีพี่นิน
ในวันนั้นก็มีเหตุการณ์ที่ค่อนข้างแบบเหนื่อยเหมือนกันเพราะว่าเราหลุดจากกลุ่มผู้ชายกลุ่มแรกเนี้ยค่ะแต่เราก็อยู่อีกกลุ่มหนึ่งของเป็นผู้ชายเหมือนกันซึ่งมีผู้หญิงแค่คนเดียวแต่ว่าจุดตรงนั้นนะคะเหมือนตัวเองก็ต้อง active เพื่อที่จะไม่ให้ผู้หญิงที่อยู่ข้างหลังอะค่ะมาทันเราเพราะว่ามันเป็นผู้ชายผู้หญิงแล้วก็ปั่นด้วยกันเราไม่รู้ว่าผู้ชายข้างหลังอาจจะแบบมีแรงตามผู้ชายกลุ่มเรามาก็ได้อะค่ะตัวเองก็เหลืออีกตั้งสี่สิบกิโลอย่างเงี้ยค่ะก็ active ก็ขึ้นมาวนกับผู้ชายแล้วก็ทำยังไงก็ได้อะค่ะให้กลุ่มเราเนี่ยไปให้เร็วที่สุดอะค่ะโชคดีคือเราถนัดในเรื่องการขึ้นขึ้นเนินได้อยู่แล้วเราก็เลยเหมือนสามารถดีดตัวออกมาจากกลุ่มที่มีผู้หญิงมากกว่าหนึ่งคน
พี่นินก็สามารถเก็บแชมป์มาได้ครับ ซึ่งทางคมคมได้แชมป์มาสามปีติดแล้วครับ ปีนี้พิเศษนิดนึงครับ เพราะเราได้หนึ่ง สอง สามครับ แล้วผู้หญิงก็ได้ด้วยครับ
Our team did so well. KOMKOM supported me to go to the L'Etape du Tour last year. It was amazing. Probably my favorite day yeah, of, of any race so far. It was an incredible day.
หลังจากที่เราได้แชมป์จากอุดรเราก็มีการฝึกซ้อมมาตลอดครับ มาฝึกซ้อมที่สนามสกายเลนเป็นหลักครับ ก็จะเริ่มปั่นกัน หกศูนย์ห้า ครับ หกโมงห้านาทีครับ ก็ปั่นกันวันละ สามสี่ รอบทุกวันครับ แล้วช่วงเสาร์อาทิตย์ถ้าว่างเราก็จะไปขึ้นเขาใหญ่บ้าง ให้ระยะมันใกล้เคียงกับที่ไปแข่งครับ
หนึ่งร้อยสี่สิบกิโลเนี่ยไต่ สี่พัน เนี่ยยังไงเราต้องมีห้าชั่วโมง ในการซ้อมตอนนี้นินก็พยายามขี่ endurance ให้ได้เยอะก็จะมีวันที่ขี่สี่ชั่วโมงครึ่งอาจจะมีแต่แต่ห้าแล้วก็สามชั่วโมงคือขี่เพื่อที่ให้ร่างกายมันมันชินแล้วก็มีความตั้งใจว่าเราต้องขี่จบ
ทางทีมคมคมก็ได้วางแผนการฝึกซ้อมไว้ให้ครับ จะมีเรื่อง weight training มาเสริมครับ แล้วก็ถ้าวันพักหรือวันเบาก็จะมีว่ายน้ำครับ ส่วนเรื่องโภชนาการนะครับ ก็จะมีการเสริมโปรตีนครับ ทานเวย์โปรตีนเพิ่มครับ
If you don't wake up very early, or if the weather is not good on one day, indoor training is a great tool. And even our team has a group on Zwift, and we get together sometimes throughout the week and we do some training sessions.
จริงๆเคยเคยแข่งขึ้น เค โอ เอ็ม ใน Zwift มาแล้วค่ะตอนนั้นที่ยังแบบไม่เคยไปอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าเออมันก็ดีสนุกดีเหมือนกันเงี้ยค่ะในในโปรแกรมของ Zwift ค่ะมันจะมีจำลองเส้นทางต่างๆอะค่ะที่ที่เหมือนเขาใส่ไปให้ในโปรแกรมอะค่ะ
สมมติเราแข่ง Tour de France Stage เนี่ยเราสามารถ Copy เอามาวางได้เลย แล้วเราจะขี่ให้จบแบบโปรก็ได้ เราจะได้รู้หมดเลยว่าระยะทางกี่กิโลไต่เท่าไหร่ เราสามารถขี่เท่าเขาเป๊ะๆๆหมดเลยครับ แต่ว่าเราก็ต้องขี่ให้ได้ด้วย เร็วๆนี้นะครับ ทางคมคมเราจะมีกิจกรรมใหม่นะครับ เป็นแคมเปญใหม่ของทางคมคม จะจัดปั่น Zwift นะครับ เส้นทางเดียวกันกับที่เราจะไปแข่งระยะทาง หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด กิโลไต่ สี่พันห้าร้อย เมตรนะครับ ลองมาร่วม challenge นี้ด้วยกันครับ น่าจะสนุกครับ
สามารถติดตามทางคมคมค่ะแล้วก็มาร่วมปั่นกับพวกเราได้ค่ะ
เดี๋ยวเราจะเดินทางกันวันจันทร์นี้แล้วนะครับ วันที่ สิบสี่ ตอนเที่ยงคืนครับ เราจะทำการแข่งขันวันที่ ยี่สิบ ครับ เราจะเดินทางกลับวันที่ ยี่สิบสอง ครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆ พี่น้องชาวไทยเชียร์พวกเราด้วยครับ
Calling all cyclists, especially riders in Thailand, we would love for you to come and join. Also, cheer for us. It's gonna be a great day and a huge challenge. We would love for you to come and join us.
อยากให้ช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราปั่นให้จบทุกคนแล้วก็ได้เวลาที่ดีด้วยค่ะ
สุดท้ายแล้วขอฝากเชียร์ทีมคมคมพวกเราที่จะไปแข่งที่ฝรั่งเศสด้วยนะครับ